ฮัลโหล
ไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหล ทำไมไม่รับสายฮัลโหล เธอไปหาใครฮัลโหล เดี๋ยวจะโทรอีกที
ฮัลโหลโลโลทำไมไม่รับสายฮัลโหลโลโลไม่มีคนเลยฮัลโหลโลโลไปอยู่ที่ไหนกันฮัลโหลโลโลมันไปไม่ละ พอเต้นข้างหลังไง โหลโหลพอก็ไปตามคนรับสายไม่มีเลย ไม่มีใครอยู่สักคน เขาไม่อยู่กันน่ะเขาไปพัทยากันหมดเลย พ่อก็เอ๊ะทำไมไม่มีคนรับสายเว้ยเห็นหนูโลโล เสียงกิ้งกิ้ง เสียงโทรศัพท์ดังตั้งนาน พ่อก็เลยช่วยโลโล จับตัว น่ารักจะใจ เฮ้ยน่าเกลียด อะไรนี่มาดูหน้าฉันทำไมเรา จะบ้าไง
มึงก็74แล้วนะ มึงไม่ต้องไปช่วยลูกมึงหรอก
โถอเดฟ
โอ้ย อะไร
ก็พ่อก็ทำอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
เหรอ
แม่ก็ถึงได้หลงไง
อ๋อหลงพ่อมึงเนี่ย
หลงมาอยู่กับวินมอเตอร์ไซค์ยังไม่กลับเลยครับ
เอ๊ะแต่เหยินแปลกนะบาง
เดี๋ยวโกรธนะบอกให้
ฮะ บางทีมีคนทักดูหลายๆคนนะบอกเอ๊ะทำไมลูกหม่อมเหยินนี่หน้าตาหล่อๆงั้นเลย
ครับก็แบบไง
มือกองก็ลูกนะนี่พี่ชายคนนี้ก็หล่อ
เราต้องตั้งใจ
เหรอ
ครับเพราะว่าเราต้องพยายาม
อ๋อ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว
ลูกตาเหยินนี่หล่อๆทุกคน
หล่อๆหมดนะเพราะว่ามันลูกเราแต่ละคนละคน มันก็อยู่ในนี่คือ ถ้าผมมีลูกแบบนี้นะผมผูกคอตายหมด นี่แค่ไม่ต้องเสนอหาฉันได้ไหม
โอ้โหใครเนี่ยพ่อ
ฮะ
ไปเอามาจากไหนอ่ะ
นี่หนูนี่คนนี้ก็คือลูกกบ
ลูกกบ
นี่คือเขียด
พ่อ
นี่หนูลิง
แล้วเขาอยู่กันยังไงเนี่ย
ก็พ่อไปพอดีวันนั้นพ่อออกไปไล่แล้วพ่อไปขุดจอมปลวกแล้วมันเพลี่ยพลาดออกมาลูก
อ๋อ แล้วเขามีบ้านอยู่ไหมพ่อ
บ้านเขาอยู่รูกันนะลูก อยู่รู
เขาอยู่รูเหรอคะ
จ้า
แล้วเขากินนะฮะ
ฮะ
เขากินอะไร
กินเมื่อก่อนนี้มันก็กินมะละกอลูก เดี๋ยวนี้พ่อก็พยายามโปรยลำมั่งอะไรบ้างนะ
แล้วพ่อขายตัวอะไรเนี่ยฮะ
ฮะ
ขายตัวอะไร
เมื่อก่อนนี้เขามาขอซื้อนะตัวละ150เดี๋ยวนี้เขามาต่อ เหลือ100พ่อก็ยังไม่ขายเลยเอาเก็บไว้ก่อน
ตัวร้อยไม่ขายถ้าขายเมื่อไหร่บอกนะ
ไม่
กูจองไอ้ตัวเนี้ยว่ะ หน้าแม่งเหมือนกูเลย
และไอ้สองตัวไหนที่พ่อจะปล่อยออกทำการแสดงอะพ่อ
ก็นี่ไงเดี๋ยวพ่อจะปล่อยทำการแสดงแล้ว ครับท่าน
นี่ไม่รู้จักแล้วสามคนนี่รวมกันเป็นอะไรรู้จักไหม
อะไร
ใจแอน
ใจแอน
เจ็บนี้ รถปูอันรถปูอัด
ก็ท่า
มาแล้ว
เป็นยังไง
เดี๋ยว มึงสองคนไม่ต้องเต้นหรอก
ทำไม
เต้นแล้วความหล่อกูหายหมดเลย
โอ้โหโอ้โหพ่อ
ห่วงรอ
พ่อมีความรู้สึกแบบผมไหมพ่อ
ทำไมลูก
เวลาที่พ่อมายืนอยู่ใกล้ผมเนี่ยนะ ความรู้สึกผมนี่เหมือนจอนนี่อันหลุยเลยอะพ่อ
โอ้โห
เพราะรูปร่างพ่อผสมกับหนูก็เลยทำให้เหมือนใช่ไหม
แมวนะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจแมวนะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจแมวนะ
ดูฮะดูโคตรเงาสักการะเขาเล่นกัน
ไหนเตียน
ว่าเขาน่ะมันว่าพ่อ
ไหนเขา
ก็พ่อนี่ไงเขามันว่าเมื่อกี้เนี้ยไปแล้วว่าอะไรก็ไม่รู้คนอะไรก็รู้พรุ่งนี้ต้องไปรดน้ำมนต์นะลูกนะ
เอ้าทำไมไปลดเรื่องอะไร
นั่นน่ะดูพวกหนูผีหนูลิงมันอำอ่ะ
ไอ้ลูกสองคนก็พอน่ารักน่ารักหน่อยแต่พ่อที่เหมือนปลาร้าตาแข็งเนี่ย ไม่ดูตัวเองมั้งเลยตาเหยิน
เอ้ย
แกไม่แกเปล่าแกยังอุบาทหน้าตายังเละเทะอีกเว้ย
ว่าใคร
ว่าตาเหยินนั่นแหละ
ว่าใคร
ก็ว่าแกนั่นแหละ ว่าแกนั่นแหละ
แกไหน
โอ้แกมึงนั่นแหละไอ้ส้นตริน
ดีว่ามึงถ้าว่ากูโดนไปแล้ว
ความจำเลอะเทอะแล้วนี่
มึงนี่ก็จริงๆเลยนะไอ้หาเมื่อกี้กูเห็นทีแล้วแต่ก็ออกไปแล้วมึงเพิ่งมาอยู่ใหม่มึงจะไปด่าไปว่าหัวหน้าเขา
มันเรื่องจริงนะพี่
หยุด ตบฟันหักเลย
มันเรื่องจริงอ่ะ
ยังเถียงอีก
ไม่ได้เถียงพูดไม่เศร้าเฉย
ก็มึงไม่ต้องเถียงแหละมึงอยู่กับมึงมาอยู่ใหม่ๆ
เข้าใจ
มึงจำคำพูดกูไว้เก็บเงินเก็บทองเพราะหม่อมเหยินเขาเป็นคนแรงน้ำใจไอ้ควายมึงอีกคนเห็นชอบว่าหม่อมเหยินนะมึงนี่เขาเอามึงมาจาก
เมื่อก่อนเนี่ยมึงจะไปเถียงเขาอย่างนั้นได้ยังไงเมื่อก่อนเนี่ยผมมาจากไหนผมเป็นเด็กวัดมาเนี่ยเมื่อก่อนผมมาใหม่ๆผมมีอะไรไหม
เด็กคนนี้ดีครับเพราะว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่ององค์ช้างขุนแผนด้วยเพราะมีความดีมากเลย
ก็ผมมาใหม่ๆเนี่ยผมมีอะไรไหม
อยู่เก่าว่าไปเลย
จนกูอยู่มาทุกวันนี้แล้วกูก็ยังมีอะไรไหมเนี่ยมึงดูสิเมื่อก่อนกูมามีหมอนกับเสือเดี๋ยวนี้เหลือแต่เสือหมอนหายไปแล้วมึงคิดบ้างดูบักห้ากินหัวมึง
เดี๋ยวกูตบไปนู่นเลย
อะไรเบิร์ด
มึง
มาพูดอย่างนี้ได้ไงฮะ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่มึงเข้ามาอยู่เนี่ยนะพ่อเขาเคยให้อะไรมึงไหมฮะเขาเคยให้อะไรมึงบ้างไหมเขาให้อะไรมึงไหมกูอยากจะรู้
ก็บ่เคย
ฮะ
บ่เคย
บ่เคย
บ่เคยให้หน่อยให้หลายกูยัง
กูเห็นเมื่อวานให้มึงเนี่ย
ให้อะไรอ่ะ
เอามึงไปกินก๋วยเตี๋ยวให้มึงเขาให้มึงออกให้ไปเถอะให้
เขาไปกินที่อีกแล้วเอามาตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้มานี้มาเลื่อนมานี่เลยมานี้หนูมาข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้า
ครับตอนนี้เรามีเด็กๆเล็กๆเพื่อให้ท่านได้ดูหน้าดูตากันได้ชัดนะครับพวกนี้ 4-5 คนนี่พอมาเล่นเข้ากันดีนะครับท่านผมก็จะไล่ไอ้สองคนนี้ออกอีกแล้วเพราะเรากำลังทยอยไล่กันไปนะฮะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เรากำลังรวบรวมเด็กตรงนี้
ไอ้มืดมันจะอยู่กับเด็กๆมันจะไล่เราออก
จะไปไล่ออกได้ยังไงเล่า
ทำไม
ปะโถเด็กเด็กเด็กนี่เล่นกันเป็นไง
ทำไม
แล้วไม่ดูผมเล่นมั้งอ่ะ
แล้วเป็นไงสงบ
ถูกต้อง
นั่นใช่ไหมฉะนั้นท่านจำหน้าไว้ด้วยนะครับในคณะเนี่ยต้องมีคนออกอีก2 คน
เฮ้ยครับที่อยู่ได้เว้ย
ใช่
ครับใจ
อยู่ไม่ได้
อยู่ได้เลยไอ้สัตว์ จะหนีไปไหนกูสามหนแล้วไอ้เหี้ย
คราวนี้เรามาสนุกตรงนี้ดีกว่า
ยังไง
พวกหนูๆปีนี้ปี Amazing Thailand
ครับ
เรามารำวงใครรำวงได้ไหม
โอ้ยได้ครับได้
ถนัดถนัด
รำวง
รำวง
รำได้เลยครับ
ครับ
รำได้นะ ฉันจะมีนกหวีด
นกหวีด
นกหวีดพอฉันเป่านกหวีดปุ๊บนะถ้าเสียงนกหวีดขาดปุ๊บนี่ ก็จะต้องหยุดทันทีแบบนี้
เอาใบขับขี่มา
ฮะ
ใบขับขี่
อะไรนะ
ใบขับขี่
อ๋อไม่ใช่จราจร ไม่เอาแบบว่าเสียงนกหวีดปุ๊บต้องหยุดทันทีเลย
ต้องหยุด
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบ
ต้องหยุดค้าง
เอาลำไปเลยพวกคุณลำไปเลย ลำวงเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงเอ้าลอยลอยกระทงเอ้าลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วละมาเล่นลำวงอะลำวงลำวงลำวงอะลำวงลำวงเรา ค้างให้สนิท นี่คือลำให้สนิทให้ค้างท่านจะได้เห็นว่าฮะ ดูนี่นะครับรูปร่างยังไงดูเลยเหมือนหมีควาย ฮะมาดูกลุ่มนี้ กำลังหิวข้าวต้มมัด มาดูไอ้ตัวนี้ เนี่ยเหมือนเขียดตะปาด มาดูใส่ชุดดำไอ้นี่เว้ยเหมือนทิคิโร่ ดูนี่ เหมือนทัด <laughs> โอ้ยดูพวกนี้เหมือนสวนสัตว์ทั้งนั้นเลย อะไรครับ
เหมือนทัดแบบนั้นนะ
มาดูยังไงเหมือนทัด
ไอ้ตัดที่ลูกมันเหมือนทัด
คราวนี้ถ้าใครกระดิกกระดุก
กระดุกกระดิก กระดิกกระดุก
ถ้าใครกระดุกกระดิก ออก นะให้นิ่งนะให้ออกไปเลยโอเค ลำวงเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงใกล้ๆลอยลอยกระทงเป็นกลุ่มหน่อยลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วละมาเล่นลำวงจ้ะลำวงมันลอยกระทงอ่ะลำวงมันลอยกระทงอาชีจะต้องกันเลย เอาแล้ว ลูกเอ้ยระวังให้ดีนะลูก ไอ้นั่น ระวังหน่อย สายตา ทำไมลูก
หนีเสือแล้วยังมาเจอค้างคาวผีอีกพ่อ
หนีเสือปัจจัยเฮ
อันนี้มองไงก็เหมือนค้างคาวผี
ถ้าลูกกูนอนไม่หลับสักนิดนะออกทั้งหมดเลยมึงเคยดู แพ้ไปแล้วหนูลำวงเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงอ่ะเอ้าลอยลอยกระทงเอ้าลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วเรามาเลยเรา เอาละวะ ระหว่าง เดฟมืด ทำไมอ่ะ ใครจะน่ากลัวกับกัน
สงสัยเป็นไรอะมืด
ทำไม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ทำไม
ทำไม
หนูอยากกลับบ้าน
เป็นไร
อันนี้มันสัตว์ถอนคืนโหดหรือเปล่าเนี่ย
อะไรแค่นี้ก็กลัว
กลัว
ฉันเองแกมาร้อง
ได้เหรอ
เออ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารวมรำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงกุศลจะส่งให้เราสุขใจ
ไอตัวนี้น่าเสียเลยมืด
ดูสิใครจะกลัวใครปะน่ะ
เป็นอะไร
โห โอ้โหทั้งเหยียบตีน โอ้โหโอ้โหหน้าตาอุบาทแล้วยังปากเหม็นอีก โอ้โหตาเหยินแค่ปากเหม็นจริงๆแล้วเนี่ย ปากเหม็นดูไม่สู้
เจอแพ้
มึงแพ้แล้วไม่ต้องไปโทษเขารอบต่อไป เรียมเคยรำดูหรือมาทำใจน้อยเรียมอุตส่าห์มาคอยเนื้อคอยตั้งหลายนาทีผู้อื่นเข้ามาหัวค่ำ
เรียมอุตส่าห์มาคอยเนื้อก้อยต้องหลายนาที ผู้ลำ
เอาละ ใครจะอยู่ใครจะไปก็คงรู้กัน
เป็นอะไรพ่อ
เป็นยวงเลยออกมาใส่หน้าฉัน สำลักอะไร สำลักอะไรเดฟ
ไม่มีความอดทนนี่
ฉันไม่ทนอะไรมึงมาทนเลย
ขนาดทนเนี่ยกระเด็นมานี่เลย
แล้วชุดนี้ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
เนี่ยเหรอ
แล้วไม่ได้นอนตามปกติเคยนอนที่บ้านไม่รู้ไปสูงฟุกหัวที่ไหน
เฮ้ย
เขามี
แปลงเปลืองมาซื้อหรือเปล่าไม่รู้เห็นทำเนี้ย โอ้ยอะไร
ฟันก็ไม่แปรงกันทุกวันที่ไหนล่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอาฉันแพ้ดีกว่า
แพ้ดิ
อ้าว
แล้วบอกว่าเก่ง
เหลือ4 คนใครจะอยู่ใครจะไปดูฮะ
เดี๋ยวนี้เขามีแฟนใหม่ เรายังขาดคู่ใจสาวใดไม่มีผูกพันเสื้อดอกก็แฟนผู้ใหญ่เสื้อลายก็แฟนกำนันเสื้อแดงลูกใครรักพี่ได้ไหมแม่ช่ออัญชัน
จับจับ โอ้โหดูลูกผมจะแย่นะน่ะ ลูกผมจะแย่
เฮ้ยลูกแกจะแย่ได้ไงล่ะ
ดูที่น่ะไหมน่ะมันดันอยู่เหรอ
ลูกแกเอาเปรียบไอ้ตัวเล็กนี่อะดิ
มันจะพาไอ้เนี่ยดูไอ้กบนี่มันจะพาน้องเอ็มเข้าถ้ำ อะไร
เป็นไรล่ะไอ้จ้อน
เสียงดีแต่ปรับปรุงกินหน่อยน่ายเทศ
อะไรกันอะไร
ทำไม
ไปเล่นอะไรอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ทำไมเล่นไม่
อัดวิดีโอนะ ไปทำอะไรอย่างนี้ได้ไง คนทั้งบ้านก็หาว่าเราน่าเกลียดใช่ไหม พอเราไปทำอย่างเงี้ย มันไม่ดี
แล้วมันตดรถทำไมเล่า
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเอาไปเลียนแบบเป็นอย่างอย่างเงี้ยใช่ไหมพอเราทำอย่างเงี้ย มันไม่ดีแล้วเขาจะกระจี้
ซ้อมจังเลยนะเล่นลมเล่นลม โอเค อย่างนี้ใช้ไม่ได้แสดงว่าแพ้ไปเอาเหลือ3 คน
เรียมเคยรำหนูมาทำใจน้อย
เรียมมุสา
สงสัย
ยึกยัก
ทำอะไรทำอะไร
ตอนนี้ผมจะทำหุ่นให้มันสวย
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้ไอ้สองตัวเล็กเนี่ยมันสวยแล้ว
สวย
แต่ว่าไอ้ตัวใหญ่สวยตัวเดียว
สวยสิ อะไรอะไรอะไร เอา เฮ้ยค้างไว้ค้างไว้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ อ๋อ
มันเมินหม้อหนีอ่ะ
เมินหน้าหนี
ถ้าเกลียดไอ้คนปั้นหุ่นแล้วเว้ย
นี่จะมาล่อเป้า ถ้าลมไม่ทันอวิดโดนเบ้าแต่
เบ้าตา
โอ้ยพ่อใหญ่เหยินแค่ปากก็กระสิตายแล้ว โอ้ยขี้เต้าเจ้ามันคือมาเหม็นแต่พ่อใหญ่เดบ เวลาเจ้าอาบน้ำเจ้าใส่สารสมนะเป็นหยังห้ากินหัวมึง โอ้เหม็นจริงๆนะน้ำไม่อาบเมื่อคืนน่ะ
ไม่
ยอมแพ้
ไม่มีสมาธิหนูใช้ไม่ได้
มันเหม็น
โอ้ย
ตอนนี้ท่านกำลังชมต๋องนะครับ ตอนนี้ฝนหัวคิวฮะ
กลัวแป๊กกลัวแป๊ก
กลัวแป๊ก
เดี๋ยวแน่ โหจะตีนยอกหน้าเลยไอ้สัตว์มึงจะฝนอีกนานไหมน่ะ
แล้วพูดได้ว่าจะ
มันบอกอย่าทำแรงเมื่อคืนใช้งานมาก
ยังเลย เฮ้ย
โอ้โห หมั่นไส้คนปั้นเหลือเกิน
เดี๋ยวจะฟันไปจิกกระพานอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวฟันเฉาะกระบาลมึงเข้าหรอก
เขาหยิบช้อนแซมมาทำไมอ่ะ
ช้อนส้ม
สงสัยจะกินกุแซเนาะ
พุทรา
หรือไม่ก็ลำแย
ลำไย
หรือไม่ก็มะแฟ
มะไฟ
ไม่แฟ
หรือไม่ก็แตงแม่
แตงโมไม่แปะแม่มันเลย กูเริ่มเกลียดท่าทางตาเหยินแล้วเลย
ยัง
อะไร พูดอะไรไม่
แซม
ส้ม
โอ้ เด็กๆเล็กอย่าไปทำตามอย่าง
ฮะ
เพราะเราเป็นวิธีการในการแสดงเท่านั้นนะครับฉะนั้นท่านรบครับผมมีลูกกบลูกเขียดเด็กๆเล็กๆเยอะเลยเขากำลังแสดงออกต่อหน้าประชาชนดีกว่าเยาวชนผู้ที่ติดยาเสพติดเราจะพบกันเป็นประจำทุกม้วนทุกม้วนของบริษัทเอสทีวิดีโอวันนี้เราลาท่านก่อนนะครับท่านรบเราจะพบกันในม้วนต่อไปครับท่านรบครับ
ครับ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่า ศิลปินแห่งชาติ รอคอย